เริ่มศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการตักบาตรศุกร์แรกของเดือน ประจำเดือนมกราคม ในวันศุกร์ที่ หก เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา เป็นต้นไป เทศบาลตำบลพนา ร่วมกับคณะกรรมการศาลหลักเมือง และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุ สามเณร บริเวณถนนสายวัฒนธรรม ศาลหลักเมืองพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ การแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองไทยอีสาน สุภาพบุรุษนุ่งโสร่ง พาดผ้าเบี่ยง ส่วนสุภาพสตรีนุ่งผ้าซิ่นหมี่ ผ้าไทยอีสาน พาดผ้าเบี่ยง เพื่อร่วมใจสามัคคี สืบทอดรักษาวัฒนธรรมจรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมกันตักบาตรสร้างบุญกุศล ต่ออายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป